ระวังมันบาดมือเด้อลูกเอ้ย
เอา สองแม่ลูกเฮ็ดหยังกัน
โอ้ย อันดาทุบออมสิน
นับออมสินติลูก
เออ
จะเอาไปฝากติ
เอาไปฝาก
มาพ่อนับซอย
บ่ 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 อยู่ซื่อๆ เจ้าน่ะบ่ต้องมาหานับซอยเขาดอก
ไว้ ข่อยนับซอยได้อยู่
โอ้ย บ่
นับช้าเด้ เดี๋ยวไปบ่ทันเนี่ย ธนาคารปิดก่อนเด้
โอ้ย ไปบ่ทันกับมื้ออื่นยังไป บ่ต้องมานับซอยเลย
ได้หลายเด้เนาะ
มันก็สิได้หลายล่ะ เขาฮู้จักเก็บจักเล็ม บ่แม่นคือเจ้าอีหยัง
เอ้า นี่ก็เหรียญ 10 ตัวนี่ นี่เหรียญ 10 ตัวนี่
เออ ก็เหรียญ 10 น่ะ ลูกนับอยู่ อย่าไปจับของเขา
120
เออ
130 140
เอ้า
150
เอาอยู่ในนี่บ่มีหรือ อันที่มันแตกอยู่ในนี่บ่มีหรือ นี่มันแตกอยู่นี่บ่มีหรือ
บ่ ข่อยเก็บซ่อน
เบิ่งดีแล้วบ่
โอ้ย ก็เบิ่งดีแล้วเนาะ มันสิมีอะไร ข่อยเก็บซ่อนกันไว้แหม เนี่ย ข่อยไปเก็บไว้จังซี่แหม
ได้เท่าไหร่แล้วลูก
180
ขอจัก 100 ได้ไปยังเฒ่า
บ่
ของลูก โอ้ย
พ่อขอ 100 หนึ่งได้ไหมลูก
บ่
เอ้ย ของลูกก็ขอบาทนี่ แทนที่จะเอามาตื่มให้ลูก อีหยังอีก
อันนี้เหรียญ 2 บาทบ่แม่นติ เหรียญ 2 บาทดินี่
ก็เหรียญ 2 บาทนั่นล่ะ โอ้ย จะแม่นยากเนาะพ่อเฮ้ยนี่อันดา
แม่น
ไป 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 อย่ามาอยู่ใกล้หมู่ข่อย ไป ไป ไป
ถ้าข่อยไปล้างถ้วยก่อนเด้อคั่น
ไปโลด ไปโลด ไป ข่อยสิจัดการกันเองดอก
ไปล้างถ้วยก่อนเด้อ
เออ โอ้ย บ่ได้น่าไว้วางใจเลยเจ้านี่
ไปกันเด้อ
ไปโลด
จ้า
โอ้ เยอะอยู่นะ